สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับครูกวางนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำชุดบันทึกร่องรอยนะคะ การเรียนรู้เล่มที่สองก็คือเล่มนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเตรียมบันทึกร่องรอยหน่วยที่สิบสี่นะคะ ทั้งหมดแปดแผ่นด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะทำนะลูกนะ คุณครูขออนุญาตเด็กๆนะคะ รวบยอดคลิปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอบ final กันแล้วนะคะ ก็คือสอบปลายภาคเพื่อที่จะไปสู่เทอมที่สองนั่นเองนะคะเด็กๆเตรียมชุดบันทึกร่องรอยหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ หน่วยที่ สิบสี่ นานาประเทศนั่นเองสำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีจุดโดมิโนในแถว C นะลูกนะ ตามแบบแถว B ให้สวยงาม ทีนี้นะคะวิธีการระบายสีเด็กๆจะสังเกตว่ามีสีในแถบ A ที่เขากำหนดอยู่นะลูกนะ ตัวอย่างเช่น ข้อ A กำหนดว่าก็คือสีเขียวใช่ไหมลูก แถว B ก็คือสีเขียวทีนี้เมื่อเราระบายสีนะคะ เด็กๆก็ระบายสีเขียวตรงจุดตรงกลางนะคะ ตามแบบแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่สองก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงนะคะ เด็กๆก็ระบายสีม่วงตามแถบอักษร B ลงไปเลยนะลูกนะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือสีส้มใช่ไหมลูก เด็กๆก็เลือกสีส้มมาแล้วก็ระบายสีส้มสามจุดนะคะ สอง สาม แบบนี้นะลูกนะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดง สี่จุดนะคะ เด็กๆก็ระบายสีแดง สอง สาม สี่นะคะ ต่อไป ห้านะคะ ก็คือสีชมพูใช่ไหมลูก ก็ระบายสีชมพูห้าจุดเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินเลขหกนะคะ เด็กๆก็เลือกสีน้ำเงินมาแล้วก็ระบายหกจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะลูกนะ ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เด็กๆก็ระบายสีฟ้าเจ็ดจุดนั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูระบายผิดเดี๋ยวขออนุญาตลบนะคะ อ่า ขออนุญาตลบทำใหม่นะลูกนะ ก็จะระบายตามตัวอย่างเลย สอง สาม สี ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวก็มีอยู่ แปด ใช่ไหมลูก ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็ปิดท้ายหน้านี้ด้วยสีดำนะคะ สีดำมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่เก้านั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ อันนี้ก็คือการระบายสีจุดโดมิโนในแถว C ตามแบบแถว B นะคะ เด็กๆก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ต่อไปก็เปิดไปหน้าที่ สี่สิบเก้า กันได้เลย หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ก็คือหน้านี้นั่นเอง ทีนี้ในหน้านี้นะคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่า เรื่องที่สอง สาธารณรัฐเกาหลีนะลูกนะ หน้าที่ ห้าสิบ นะคะ ทีนี้เด็กๆเขียนอักษรในคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วย ยู พี และ ยู บี นะลูกนะ ลงในช่องคำศัพท์ให้สมบูรณ์ เพื่อพาน้องก้องเดินทางไปที่สาธารณรัฐเกาหลีนั่นเอง ทีนี้นะคะเด็กๆก็เตรียมดูคำศัพท์ได้เลย แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ข้อแรกนะลูกนะก็จะเป็นอ่างน้ำ อ่างน้ำภาษาอังกฤษก็คือ T U B ใช่ไหมลูก อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนใหม่นะคะ T U B ทับอ่างน้ำนะคะ ต่อไปคำที่สองก็จะเป็น C U B อ่า เมื่อเด็กๆเลือกมาเติมแล้วนะลูกนะ เด็กๆก็อย่าลืมขีดออกไปนะคะ เราจะได้ไม่เอากลับมาเติมซ้ำนะลูกนะ ต่อไปคำศัพท์ข้อที่สองก็คือ คัพนะคะ C U B ที่เป็นลูกสัตว์ใช่ไหมลูก ก็จะเป็น C U B C U B คัพลูกสัตว์นะคะ ต่อไปคำศัพท์ข้อที่สามก็คือ พับ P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  U P พับลูกสุนัขนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะคะ อ่า ตัว C ไปแล้วใช่ไหมลูก แล้วก็ตัว P ก็ไปแล้ว ต่อไปมาต่อกันที่ตรงไหนเอ่ย คัพนั่นเอง คัพที่แปลว่าถ้วยใช่ไหมลูก ก็คือ C U P C U P คัพถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อสุดท้ายก็คือคำว่าซุปนั่นเอง S U P นะคะ S U P ซุปที่แปลว่าจิบหรือว่าดื่มนั่นเองนะลูกนะ โอเคค่ะ เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดต่อไปหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะลูกนะ ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่สองสาธารณรัฐเกาหลีนั่นเอง ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆดูภาพสิ่งของที่น้องก้องได้พบเห็นในการไปเที่ยวสาธารณรัฐเกาหลี และสะกดคำสระอัวนะลูกนะ และนำมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งนะคะ เทศกาลโคมไฟดอกอะไรลูก เห็นไหม บอใบไม้ สระอัว บออัวบัว เทศกาลโคมไฟดอกบัวนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคะ เนื้ออะไรลูก เนื้อวัวนั่นเองใช่ไหมคะ ก็เป็นวออัว วัว เนื้อวัวเกาหลีนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะลูกนะ โพก โพกอะไรเอ่ย หอหีบ สระอัว โพกหัวนั่นเองนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายข้อที่สี่นะลูกนะ แต่ง ตอ อัว ตัว แต่งตัวนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วลูก หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เด็กๆดูภาพก็สามารถเลือกคำมาเติมแล้วก็สะกดคำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบสอง ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นสหราชอาณาจักรนั่นเองนะลูกนะ ให้เด็กๆช่วยเจ้าของร้านอาหารในสหราชอาณาจักรที่มีผู้คนสั่งอาหารมากมาย โดยช่วยเจ้าของร้านนับว่ามีคนสั่งอาหารทั้งหมดเท่าใดนะลูกนะ แล้วก็เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ มีผู้หญิงที่ถืออาหารอยู่ใช่ไหมลูก ยี่สิบสาม คน แล้วก็มีผู้ชายเสื้อขาว สิบหก คน อันนี้จะเป็นการบวกในแนวตั้งนะลูกนะ อ่า ทีนี้เรามาดูซิ ยี่สิบสาม บวก สิบหก ได้เท่าไหร่ อ่า หก เอา หก ไว้ในใจแล้วก็ชูขึ้นมา สาม นิ้วนะลูกนะ หก แล้วก็ เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขเก้าลงไป ต่อไป สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะลูกนะ ยี่สิบสาม บวก สิบหก ก็เท่ากับ สามสิบเก้า คนนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงเสื้อสีชมพู ยี่สิบ คน แล้วก็มีผู้ชายเสื้อขาว ยี่สิบห้า คน วิธีการบวกในแนวตั้งก็คือ เราจะบวกจากหลักหน่วยก็คือข้างหลังก่อนนะลูกนะ ศูนย์บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า นั่นเอง เด็กๆก็เขียนเลขห้าลงไปนะคะ แล้วก็ สองบวกสอง ก็เท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้นในข้อที่สองนะคะก็มีคนสั่งอาหารทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ผู้หญิงเสื้อสีชมพู ใช่ไหมลูก เขาก็มาสั่งอาหารทั้งหมด สามสิบห้า คนนะคะ แล้วก็ มีผู้ชายเสื้อขาวทั้งหมด สิบสอง คน โดยวิธีการบวกเลขนะคะ ให้บวกจากหลักหน่วยก็คือข้างหลังมาก่อน ห้าบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้า แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขเจ็ดลงไป ต่อไป สามบวกหนึ่ง ก็จะเป็น สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สี่สิบเจ็ด นั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สี่ ผู้หญิงเสื้อสีชมพู มีทั้งหมด สี่สิบสอง คน บวกผู้ชายเสื้อขาว สิบเอ็ด คนนะคะ ทีนี้การบวกเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆบวกจากหลักหน่วยในแนวตั้งก่อน สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ใช่ไหมลูก ต่อไป สี่บวกหนึ่ง ในหลักสิบก็คือ สี่บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง บวก สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ โอเค ในหน้านี้หน้า ห้าสิบสอง เด็กๆก็ทำเสร็จแล้วนะลูกนะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ห้าสิบสาม นะลูกนะ ในหน้านี้เขาบอกว่า ให้เด็กๆช่วยพี่โต หาภาพชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนะลูก โดยขีดกากบาททับภาพคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง โดยในข้อที่หนึ่งนะลูกนะ จะมีภาพที่หายไป ข้อที่สองก็มีภาพที่หายไป แล้วก็ข้อที่สามก็เช่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าข้อที่หนึ่งธงชาตินะลูกนะ เอ๊ะ ข้อไหนหายไป กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองู ติ๊กตอก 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 เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหม คำตอบของเราก็คือ ขอไข่นั่นเองก็ขีดกากบาททับลงไปเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สอง ส่วนไหนหายไปคะ กขอคอ หรือว่างองูเอ่ย คำตอบของเราก็คือ ข้อไหนคะ กอไก่นั่นเองนะลูกนะ เพราะว่าเห็นไหมเราจะเห็นชิ้นส่วนนาฬิกาจากตรงนี้นิดนึงเนาะที่หายไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่สาม แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เอ๊ะ ตรงไหนหายไปนะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆจะเห็นว่าแถบตรงนี้จะเป็นสีเหลืองใช่ไหม เราก็มาดูสีเหลือง เหลือขอไข่กับงองู แล้วฝั่งไหนหายไปคะ ฝั่งด้านซ้ายของเบอร์เกอร์ตรงนี้ที่หายไป เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่สามก็คือขอไข่นั่นเองนะลูกนะ ตอบโอเค ต่อไปนะคะเด็กๆก็เปิดมาหน้าที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆดูภาพหนูมาลีที่ชวนเด็กๆมาเที่ยวป่าซาวารีป่าซาฟารีนะลูกนะ ในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบภาพ B ที่ต่างจากภาพ A นะคะ ซึ่งก็มีจำนวน ห้า จุดด้วยกัน อ่า เด็กๆมาดูภาพซิ ข้อแรกเลยเห็นไหม หางสิงโตใช่ไหมคะ หนึ่งแล้ว อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีก งาช้าง สอง ต่อไปอยู่ไหนเอ่ย สามก็คือ ม้าลายตรงนี้หายไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ สี่ก็คือต้นไม้หายไปหนึ่งต้น แล้วก็ห้านะคะก็คือล้อนี่เองล้อรถนะคะ ก็คือล้อรถก็หายไปเหลือเพียงแค่สามล้อใช่ไหมลูก ทีนี้เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมลูก เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดต่อมาหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ สำหรับในหน้า ห้าสิบห้า นะคะ ก็คือหน่วยที่ สิบสี่ นานาประเทศนั่นเองนะลูกนะ เรื่องที่ ห้า สหรัฐอเมริกา ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆดูภาพสัตว์เลี้ยง ที่มาจากสหรัฐอเมริกา แล้วเขียนคำอ่านของคำที่ผสมสระอัวนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมตามตัวอย่างและฝึกอ่านคำนั่นเอง ตัวอย่างในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมลูก บออัวบัวใช่ไหมอ่ะทีนี้มาดูข้อที่หนึ่ง ลูกศรชี้มาที่อะไรลูก หัวใช่ไหม หัวก็คือหอหีบนะคะ ต่อไปหออัวหัว เด็กๆก็เขียนหออัวหัวนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ชี้มาที่ตัวใช่ไหม ตออัวตัว เด็กๆก็เขียนตอเต่าลงไป แล้วก็คำอ่านก็คือ ตออัวตัวนะคะ ต่อไปข้อที่สามก็คือคำว่าวัวนั่นเองใช่ไหมลูก วออัววัว วออัววัวแบบนี้นะคะ วัวอเมริกันบรามันนั่นเองนะคะ หรือวัวบรามันเป็นวัวอินเดียนะลูกนะที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา มีโครงสร้างกระดูกที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากเลย เป็นวัวที่สามารถเดินทน ดำรงชีวิตในสภาพอากาศต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็มีความอดทนสูงด้วย ใช่ไหมลูก อ่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็เปิดมาหน้าสุดท้ายนะคะ ก็คือหน่วยที่ สิบสี่ เรื่องที่ ห้า สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพ Walt Disney นะคะ World ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แล้วเขียนอักษร A B C D E F และ G ลงในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพที่นำมาเขียนในภาพใหญ่ให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า Walt Disney World เนี่ยก็คือมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหม ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เห็นไหม ปราสาทใน อ่า ไม่ใช่ปราสาท Walt Disney World นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือตัว F นั่นเองที่หายไป มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองตัวไหนที่หายไปเอ่ย เห็นไหม จะมีลักษณะตรงนี้น่าจะเป็นเสาขึ้นมาเป็นหลังคาใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็ตอบข้อ A นะคะ ต่อไปมาต่อกันที่ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือเด็กๆจะสังเกตเห็นประตูเล็กๆใช่ไหมลูก ประตูเล็กๆอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่คู่กันกับตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็คือข้อ D dog นั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ เอ๊ะ ตรงไหนนะที่เป็นประตูใหญ่ๆที่หายไปตรงนี้ ข้อที่สี่ก็คือตัว G นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าอะไรที่หายไปในภาพข้อที่ห้าเอ่ย ข้อที่ห้าก็คือตัว ตัวอะไรคะ ตัว E นั่นเองใช่ไหมลูก ปราสาทตรงนี้หายไป เด็กๆก็เขียนตัว E ลงไป ต่อไปข้อที่หกนะคะ เด็กๆจะเห็นปลายของ Walt Disney World นะคะ เป็นหลังคาแล้วก็มีธงอยู่ใช่ไหมลูก เอ๊ะ ข้อไหนนะ ข้อที่หก ข้อที่หกก็คือตัว C นั่นเองใช่ไหมลูก เห็นยอดแล้วก็มีท้องฟ้าด้วย ต่อไปข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายก็คือข้อ B นั่นเองใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้นะคะเมื่อเด็กๆทำหน้าที่ ห้าสิบหก เสร็จแล้วนะลูกนะ วันนี้นะคะก็มีชุดเสริมทักอ่ะ มีชุดบันทึกร่องรอยทั้งหมด แปด หน้านะคะ ให้เด็กๆทยอยทำก็ได้นะลูกนะ แล้วก็ช่วงเช้าเราก็จะทำข้อสอบกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกวางก็จะให้เด็กๆไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะ ก็คือชุดเสริมทักษะในหน่วยที่ สิบสี่ นานาประเทศนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกวางก็ขอลาเด็กๆไปก่อน เด็กๆตั้งใจสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ